พวงมาลัยจากใบลาน เข้าร่วมประกวดโครงการสานฝันอาชีพครั้งที่ 3 จัดโดย มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี สมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม มูลนิธิเพื่อสังคมไทย สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
ทุกคนรู้จักต้นลานกันไหมคะ ที่นิยมใช้ประโยชน์จากใบในการทำงอบหรือจักสานต่างๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปใช้ประโยชน์จากใบลานในอีกรูปแบบกันค่ะ ตามมากันเลย ก่อนอื่นเลยวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมีใบลาน เข็มมาลัย ด้ายมาลัย แม็กเย็บ กรรไกร ลูกปัด และปืนกาว เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำตัวมาลัย ข้อ 1 ตัดใบลานที่ผ่านการรีดแล้ว ขนาดความกว้างประมาณ1เซนติเมตร ข้อ 2 นำมาแช่น้ำให้ใบลานนิ่ม เพื่อง่ายต่อการร้อยพวงมาลัย ข้อ 3 นำใบลาน2เส้นมาเย็บติดกันด้วยแม็กเย็บ โดยทำมุม 45-60 องศา ข้อ 4 นำมาเสียบลงบนเข็มร้อยมาลัย และพับใบมาลัยตามรอยของใบลานอีกใบ ทบกันไปมาเรื่อยๆ เมื่อความยาวของใบลานใกล้หมด สามารถต่อใบลานโดยการเย็บใบใหม่เข้าด้วยกัน จนความหนาของทบยาวเกือบเท่าเข็มมาลัย ข้อ 5 เมื่อได้ความยาวของทบใบลานตามที่ต้องการแล้ว ให้ร้อยด้ายมาลัยที่รูเข็ม ขนาดความยาวด้ายมากกว่าทบใบลานที่พับไว้ แล้วรูดมาลัยลงมาที่เส้นด้าย จากนั้นมัดด้ายให้ปลายมาลัยชนกัน ขั้นตอนการทำดอกไม้ 1. ตัดกลีบดอกบนใบลานตามรูปทรงที่ต้องการ 2. ม้วนใบลานเป็นแกนดอก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1เซนติเมตร ติดปลายด้วยปืนกาว 3. นำกลีบดอกมาประกอบกันด้วยตัวแกน โดยใช้ปืนกาว และพันฟลอราเทป ขั้นตอนการร้อยชายมาลัย 1. ร้อยด้ายมาลัยที่รูเข็ม ขนาดความยาวเท่าเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวมาลัย 2. นำดอกไม้ที่ประกอบไว้เสียบลงไป ตามด้วยลูกปัดหรือของตกแต่งอย่างอื่น ทำเช่นนี้ทั้งหมด3เส้น ส่วนขั้นตอนการถักใบลานขั้นตอนแรก 1. ตัดใบลานให้มีความกว้างประมาณ 0.5 เซนติเมตรจำนวน3ใบ 2. จับใบลาน3ใบเรียงกัน ใบขวาทับใบกลาง จับใบซ้ายทับใบขวาทบใบกลางอีกทีนึง เหมือนการถักเปียทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ให้ได้ความยาวประมาณ10เซนติเมตร ขั้นตอนต่อมาขั้นตอนการประกอบพวงมาลัย นำชายมาลัยทั้ง3เส้นมาผูกเข้าที่ตัวมาลัย โดยต้องผูกให้ชิดกับตัวมาลัยไม่ให้เห็นเส้นด้าย และนำใบลานที่ถักไว้ ติดกาวที่ตัวมาลัยบริเวณที่ผูกชาย เพื่อเก็บรายละเอียดของงาน เป็นอันเสร็จสิ้นเราก็จะได้พวงมาลัยจากใบลาน เห็นไหมล่ะคะ ไม่ได้ยากเลย ทุกคนสามารถทำตามได้ง่าย ๆ เลยค่ะ และเรานำความรู้อันนี้ไปถ่ายทอดสู่เพื่อนๆในโรงเรียน และนำไปทำเป็นของที่ระลึกของโรงเรียนอีกด้วยค่ะ ซึ่งต้นทุนต่อพวงจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาท เราจัดจำหน่ายอยู่ที่ราคาประมาณ 190 บาทต่อพวงค่ะ
พวงมาลัยจากใบลาน เข้าร่วมประกวดโครงการสานฝันอาชีพครั้งที่ 3 จัดโดย มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี สมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม มูลนิธิเพื่อสังคมไทย สถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม